เด็กหญิง นิยาย
บุตรสาวตัวร้ายในนิยายนั้นเป็นยาก บทที่ 18 คนที่นั่งรอด้านล่างเริ่มกระวนกระวายใจ เจ้าสีสวนตั้งท่าจะขึ้นไปตามบนห้องอยู่หลายรอบ แต่ก็ยั้งใจเอาไว้ กระทั่งได้ยินเสียงคนเดินลงมาจากด้านบน เจ้าของใบหน้าโทรมเพราะอดนอนก้าวลงมา ก่อนตามติดด้วยเจ้าเหยาซินที่ดวงตาแดงก่ำเพราะผ่านการร้องไห้อย่างหนัก ฉีตงไห่ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ หรือว่าเจ้าคุณชายรองคนนี้ก่อเรื่องให้เจ้าเหยาซินร้องไห้อีกแล้ว เขาลุกขึ้นถามเสียงห้วน ท่านทำอะไรนาง เมื่อได้ยินคำถามนั้น เจ้าฝูหนิงทำเพียงแค่เหลือบมอง เขากลับมารักษาท่าทางราวบัณฑิตผู้มากด้วยความรู้อีกครั้ง เหลือบมองผู้พูด ฉีตงไห่เป็นทหาร และเจ้าของโรงพนัน แม้เขาไม่ได้รูปงามอย่างจิ้นอ๋องหนิงเฉินคนนั้น แต่ท่วงท่าก็สง่างาม รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง ใบหน้าคมเข้ม เหนือสิ่งอื่นใดคือบุรุษผู้นี้ทุ่มเทเพื่อน้องสาวของเขา แม้รู้ว่าอดีตของนางเป็นอย่างไรก็พร้อมจะยอมรับ ในใจเจ้าฝูหนิงก็ไม่ได้รังเกียจเขา ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ พี่รองไม่ได้ทำอะไรค่ะ เจ้าเหยาซินป้ายน้ำตาที่ยังไม่หยุดไหล แล้วก้าวขึ้นมาห้ามทัพ ด้วยเกรงว่านายท่านฉีจะทำร้ายพี่ชายของนางอีกครั้ง เจ้าสีสวนขมวดคิ้ว จ้องมองมารดากับท่านลุงรอง นางรู้สึกว่าบรรยากาศที่น่าอึดอัดผ่อนคลายลงไปมาก แล้วยังคำพูดที่มารดาเรียกอีกฝ่ายเมื่อครู่ เด็กหญิงยิ้มก่อนเอ่ยทัก พี่รองหรือเจ้าคะ พวกท่านดีกันแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ คำพูดของเจ้าซีซวนทำให้นายท่านฉีฉุกคิด แล้วก็พบว่าท่าทีของพวกเขาไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไป เห็นทีจะเป็นจริง แต่เขาก็ยังต้องการคำยืนยัน เจ้าเหยาซินไม่ได้พูดอะไรนอกจากยิ้ม นางเขินอายเหลือเกิน ที่การทะเลาะกันระหว่างพี่น้อง ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนอื่นเช่นนี้ เจ้าฝูหนิงเองก็ไม่ได้ตอบคำถาม ใบหน้าที่โทรมเพราะการอดนอนของเขาฉายแววอับอายขึ้นจางๆ เพียงแต่เขาเลี่ยงความสนใจ ด้วยการเอามือวางไว้บนศีรษะเด็กหญิงที่เป็นหลานสาวของตน คิดดูแล้วก็น่าเสียดาย เจ้าซีซวนเป็นหลานสาวสกุลเจ้า กลับต้องออกไปเติบโตอย่างยากลำบาก ต่อให้มีสายเลือดชายคนนั้นครึ่งหนึ่ง แต่ในเมื่อคนผู้นั้นไม่ยอมรับ ก็เท่ากับว่าเด็กคนนี้เป็นคนสกุลเจ้าเต็มตัว เจ้าควรเรียกข้าว่าอย่างไร เจ้าสีสวนลังเล แต่นางก็อยากลองเสี่ยงดวง ท่านลุงรอง เสียงหวานเล็กน่ารักนั้นแทรกซึมเข้าไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดในใจเขา รอยยิ้มค่อยๆปรากฏ ดี จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นบอกชายหนุ่มอีกคน ยกเลิกการเดินทาง วันนี้พวกเจ้ายังไม่ต้องกลับ คนที่สกุลเจ้ากำลังรอพวกเราอยู่ ไม่ต้องมีคำตอบ แต่เท่านี้ก็ชัดเจนพอแล้ว เจ้าสีสวนยิ้มกว้าง นางกอดเอวมารดาแน่น ฝ่ายนั้นเองก็รับบุตรสาวเข้ามาในอ้อมแขน เรื่องคราวนี้ต้องขอบคุณเจ้าสีสวนจริงๆ หากบุตรสาวไม่ดื้อรั้น จนมารดาต้องมาหาถึงที่นี่ บางทีชั่วชีวิตนี้ นางอาจไม่มีความกล้ามากพอจะพบคนสกุลเจ้า และชั่วชีวิตนี้อาจไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ขอบใจมากอาซวน บุตรสาวไม่ได้ตอบ แต่กอดนางเอาไว้แน่น หัวใจมารดาย่อมอิ่มสุข โชคดีจริงๆ ที่นางให้กำเนิดเด็กคนนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เตรียมตัวเดินทางไปที่สกุลเจ้า หญิงสาวหันไปมองชายหนุ่มอีกคนที่ดูลังเล ไม่แน่ใจว่าควรจะรออยู่ที่นี่ หรือจะไปที่ไหนดี นายท่านฉีจะมาบ้านสกุลเจ้ากับข้าหรือไม่เจ้าคะ ฉีตงไห่ยิ้มพลางพยักหน้า เจ้าให้ข้าไปไหนข้าก็ไปทั้งสิ้น คนสกุลเจ้ารู้ว่าวันนี้เจ้าฝูหนิงจะเดินทางไปพบเจ้าเหยาซิน พวกเขาไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว พี่น้องคู่นี้จะปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่ แต่สำหรับคนสกุลเจ้า การที่ครอบครัวได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง นับว่าเป็นพรจากสวรรค์ที่พวกเขาเฝ้าภาวนามาโดยตลอด ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งกระวนกระวายร้อนใจ จนกระทั่งแม่บ้านจางที่ติดตามฮูหยินผู้เฒ่ามานาน วิ่งเข้ามาบอกพวกเขาด้วยรอยยิ้ม คุณชายรองกลับมาแล้วเจ้าค่ะ มาพร้อมกับคุณหนูเล็กด้วย เท่านั้นทุกคนก็ลุกขึ้นยืนอย่างยินดี ประตูถูกเปิดออก ร่างของเจ้าฝูหนิงที่ก้าวเข้ามาค่อนข้างโทรม เพราะไม่ได้ชำระร่างกายมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ใบหน้าของเขากลับอิ่มเอมสดใสมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา เพียงแค่มองเท่านั้น เจ้าฉงซานก็รู้ว่าความทุกข์ใจของบุตรชายคงคลี่คลายแล้ว จากนั้นด้านหลังก็ตามมาด้วยเจ้าเหยาซิน เจ้าสีสวน และนายท่านฉี พวกเจ้าเข้าใจกันดีแล้วใช่หรือไม่ แม้ร่างกายจะแก่ชรามากแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าก็ใช้ไม้เท้าของนางพาตัวเองไปเบื้องหน้าหลานสาวและหลานชาย เพียงเห็นว่าเจ้าหลานชายคนรองพยักหน้ารับคำนั้น นางก็ร้องไห้ออกมาด้วยความสุข เจ้าเหยาซินเข้ามาประคองมือฮูหยินผู้เฒ่าเอาไว้ เอ่ยคำที่นางแสนจะคิดถึง ท่านย่า ในที่สุดก็มีวันนี้ การที่พวกเราได้พบกันอีกครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย ในที่สุดครอบครัวสกุลเจ้าก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเสียที หลานสาวพยักหน้ารับด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้ง ไม่มีคำพูดอื่นใดจะดีไปกว่านี้ เจ้าฉงซานเรียกให้พวกเขาเข้าไปด้านใน เจ้าฝูหนิงแยกตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ก่อนที่พวกเขาจะรวมตัวกันที่โต๊ะอาหาร ซึ่งล่าช้ามานานแล้ว เวลานี้ครอบครัวสกุลเจ้าอยู่กันครบ เจ้าสีสวนเพิ่งสังเกตว่าไม่ได้มีเพียงท่านตากับท่านลุงใหญ่เหมือนเมื่อวาน แต่กลับมีสตรีที่อายุมากกว่าท่านแม่เล็กน้อย ควรเป็นหยางซีผิง ภรรยาของท่านลุงใหญ่ เด็กหนุ่มอายุราว14หรือ15ปี ท่าทางดื้อรั้นคนนั้นคงจะเป็นเจ้ามู่ บุตรชายคนเล็กของท่านลุงใหญ่ และหญิงสาววัย17หรือ18ปี ที่นางคุ้นหน้าเป็นอย่างดี ท่านที่ร้านขายอาหารนี่ นางเอ่ยทัก ฝ่ายนั้นเองก็ยิ้มให้ มองมาอย่างสนใจเช่นกัน เจ้าอีหานเห็นบุตรสาวกับหลานสาวรู้จักกันก็สงสัย รู้จักกันหรอกหรือ อาส่วน นี่คือไหลิน ลูกสาวของลุงใหญ่ เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้า ไหลิน นี่อาส่วน เป็นลูกสาวของอาหญิงที่พ่อเล่าให้เจ้าฟังเมื่อวาน คนที่แปลกใจไม่ใช่เพียงเจ้าไหหลินเท่านั้น เจ้ามู่และหยางซีผิงเองก็แปลกใจเช่นกัน มองการแต่งตัวอย่างไรก็ดูเหมือนเด็กชาย คิดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้ที่แท้แล้วเป็นเด็กหญิง เจ้าซีซวนถูกจ้องมองเช่นนั้นก็ชักจะเขินอาย เริ่มรู้สึกว่าการแต่งตัวเป็นบุรุษของตัวเอง ชักเริ่มก่อปัญหามากเกินไป บางทีหลังจากนี้คงต้องแต่งตัวเป็นเด็กหญิงให้มากขึ้น ตอนแรกพ่อก็ตกใจอย่างเจ้านี่แหละ ตอนแรกพ่อก็ตกใจอย่างเจ้านี่แหละ เจ้าอีหานหัวเราะ แล้วว่าอย่างไร ไปรู้จักกันตอนไหน นางไปกินอาหารที่ร้านของเราเจ้าค่ะ แล้วก็ถามทางไปที่สำนักศึกษาของท่านอารอง ที่แท้นางก็ไปตามหาท่านอารองนี่เอง คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้มาพบกันในสถานะเช่นนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นทุกคนก็เข้าใจ จากนั้นพวกเขาจึงแนะนำนายท่านฉีอีกครั้งว่าเป็นผู้ช่วยครอบครัวของเจ้าเหยาซินเอาไว้ เพราะว่าเรื่องนี้ได้รับการเล่ามาตั้งแต่เมื่อวาน ทุกอย่างจึงเป็นไปอย่างราบรื่น อีกทั้งแม้เพิ่งได้พบกันอีกครั้ง พวกเขาก็รู้ว่าฉีตงไห่ทุ่มเทมากมายเพื่อเจ้าเหยาซิน เพราะมีจุดประสงค์ใดแอบแฝงอยู่ เมื่อวานนี้เพราะพวกเขาสนใจเรื่องของเจ้าเหยาซินกับเจ้าซีส่วนมากกว่า จึงไม่ได้สนใจในท่านฉีผู้นี้มากนัก วันนี้เจ้าฉงซานจึงถือโอกาสถามเขาตามแบบที่บิดาทั่วไปจะกระทำ เมื่อพวกเขาได้พบบุรุษที่พยายามจะเข้าหาบุตรสาว และบุตรสาวเองก็ดูเหมือนจะมีใจให้เขาเสียด้วย เพราะเมื่อวานมีเรื่องวุ่นวายจึงไม่ทันได้ถามว่าท่านทำงานเกี่ยวกับอะไร แม้ฉีตงไห่จะจำได้เล็กน้อยว่าเขาน่าจะพูดถึงโรงพนันไปแล้ว แต่ท่าทางว่าครอบครัวนี้จะไม่ได้ใส่ใจจริงๆ ชายหนุ่มไม่รังเกียจที่จะพูดอีกครั้ง แต่คราวนี้อยู่ในอารมณ์ที่แตกต่างออกไป เพราะเขารู้ว่าสกุลเจ้าไม่ได้พิจารณาเขาในฐานะผู้มีพระคุณของเจ้าเหยาซินอีกต่อไป แต่กำลังพิจารณาเขาในฐานะอื่น ข้าเกิดในชนบทขอรับ บิดามารดาเป็นชาวนา เคยเข้าเป็นทหารตั้งแต่อายุ 15 ปี จนได้เลื่อนเป็นหัวหน้ากองตอนอายุ 20 แต่เพราะว่าเบื่อระบบทหาร จึงลาออกมาทำงานเป็นผู้ช่วยควบคุมโรงพนันในเมืองหนึ่ง ต่อมาเมื่อบิดามารดาเสียชีวิตก็กลับบ้านเกิด เริ่มต้นเปิดโรงพนันของตัวเอง ปัจจุบันข้าจึงมีกิจการหลักคือโรงพนัน การค้าขายที่ดิน และโรงเตี๊ยมอีกแห่งขอรับ เขาไม่ได้ปิดบังฐานะของตัวเอง แต่เลือกที่จะเล่าทุกอย่างให้ฟัง ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ เกรงว่าหากสมัยสกุลเจ้ายังรุ่งเรือง เขาจะไม่ได้ผ่านเข้าไปแม้แต่ประตูหน้าจวน แต่เพราะเวลานี้สกุลเจ้าไม่ได้รุ่งเรืองเช่นนั้นอีกต่อไปแล้ว พวกเขายังมีบทเรียนสำคัญมากมายในชีวิต ว่าคนที่ร่ำรวยเต็มไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นั้น เนื้อแท้แล้วเป็นอย่างไร เวลานี้ในใจพวกเขาย่อมต้องการเพียงผู้ที่สามารถพึ่งพาได้ และให้ความจริงใจต่อกันเท่านั้น เจ้ามู่วัย 15 ปีแสดงความสนใจอย่างชัดเจน เดิมทีการสนทนาครั้งนี้ เขาคือคนที่เบื่อหน่ายมากที่สุด ตอนที่ออกจากเมืองหลวง เขามีอายุเพียง3 ขวบกว่าเท่านั้น ไม่มีความทรงจำที่ชัดเจนสำหรับเขาทั้งยุคที่รุ่งเรืองของสกุลเจ้า หรือเรื่องราวเกี่ยวกับท่านอาหญิง ยิ่งเรื่องของท่านอาหญิงกลายเป็นของต้องห้ามในสกุลเจ้า ตัวตนนี้ก็ยิ่งห่างไกลจากความสนใจของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันนี้ท่านอาหญิงกลับมาที่บ้านสกุลเจ้าอีกครั้ง เขาไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แต่คนที่ทำให้เขาสนใจกลับเป็นชายหนุ่มที่มากับท่านอาหญิงมากกว่า แม้ว่าครอบครัวสกุลเจ้าส่วนมากเป็นบัณฑิต เจ้ามู่กลับแตกต่างออกไป เขาไม่สนใจการเรียนเท่าที่ควร มักหนีออกจากสำนักศึกษาไปเที่ยวเล่นกับบรรดาสหายมากกว่า คนประเภทที่เขาชื่นชมก็คือทหารหรือคนที่ดูแข็งแกร่ง ชายที่ชื่อฉีตงไห่คนนั้นเหมือนสิ่งที่เขาต้องการเป็นมาโดยตลอด ดวงตาของเจ้ามู่จึงเป็นประกายระยิบระยับ ท่านเป็นเจ้าของโรงพนันใช่หรือไม่ เวลาที่คนติดหนี้หรือโกงพนัน ท่านตัดมือพวกเขาจริงหรือ คำถามที่ไม่คาดคิดทำให้ทุกคนหยุดชะงัก แม้แต่ฮูหยินผู้เฒ่าก็ยังแสดงอาการตกใจ มีเพียงเจ้าซีส่วนเท่านั้นที่หัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี ไม่ใช่แค่เจ้ามู่หรอกที่สงสัย แม้แต่นางเองในอดีตก็ยังสงสัยมากเช่นกัน ภาพลักษณ์ของเจ้าของโรงพนันในใจย่อมไม่ใช่เรื่องดี จะต้องเป็นบุรุษหน้าโหดใจทรามที่พร้อมจะละเลงเลือดเสมอ กระทั่งได้พบกับนายท่านฉี ภาพลักษณ์พวกนั้นก็ถูกทำลาย คนถูกถามกระอักกระอ่วน ข้าไม่เคยตัดมือใคร จริงสิ ท่านเป็นถึงเจ้าของโรงพนัน ท่านคงไม่ลงมือเอง แต่ท่านต้องให้ลูกน้องท่านทำให้แทน เจ้ามู่วิเคราะห์ตามความเข้าใจ ราวกับได้บรรลุบางอย่าง เด็กหนุ่มดูภาคภูมิใจกับการคาดเดาของตนเองทว่าฉีตงไห่กลับรู้สึกว่าเส้นเลือดตรงขมับของเขากระตุกเพราะเด็กคนนี้ แต่เห็นว่าอีกฝ่ายเป็นหลานชายของเจ้าเหยาซิน เขาจึงพยายามไม่พูดอะไรมากนัก นอกจากตอบด้วยความอดทน ข้าไม่เคยตัดมือใคร และลูกน้องของข้าก็ไม่ได้ตัดมือใคร ถ้ามีใครโกง เราจะจัดการเขาด้วยกฎหมาย ถ้าเจ้าไม่รู้จักใช้กฎหมาย พวกมือปราบจะมีไว้ทำอะไร เจ้ามู่กอดอก แต่ที่ข้าได้ยินมาไม่ใช่แบบนั้น คนของโรงพนันต้องเด็ดขาด ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ถ้าใครโกงเงินของท่าน ท่านก็ต้องตัดมือของมันทิ้ง ให้สาสมกับความผิดที่มันทำ น้ำเสียงนั้นดูเหี้ยมเกรียม ฮึกเหิมแต่ไม่จรรโลงใจเลยแม้แต่น้อย เจ้าอีหานใช้หลังมือฟาดศีรษะบุตรชายทีนึง ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าไปคบกับพวกอันธพาลมาก บ้านเมืองมีกฎหมายมิใช่แดนเถื่อนที่เจ้าอยากจะตัดมือตัดคอใครก็ได้ อีกอย่างนายท่านชีเคยเป็นทหารอยู่ในกฎในระเบียบ จะเที่ยวฆ่าใครตามใจได้อย่างไร เขาด่าบุตรชายด้วยความอับอาย เจ้ามู่นั้นผ่าเหล่าไม่เหมือนใครในสกุลเจ้า จะว่าเพราะเติบโตในเมืองที่ห่างไกลเช่นนี้ก็คงไม่ได้ เพราะเจ้าซีซวนเองก็เติบโตในสถานการณ์ยากลำบากกว่าด้วยซ้ำ แต่หลานสาวคนนี้กลับดูเป็นผู้ใหญ่ พูดจาฉะฉานมีหลักการ ท่าทางมีความรู้มากเสียด้วย ไม่รู้ว่าความผิดพลาดอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ เจ้าอีหานถอนหายใจ กลับมามองน้องสาวอีกครั้ง แม้เขาจะอายุมากกว่าทำให้เจ้าฝูหนิงสนิทกับเจ้าเหยาซินมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักใคร่น้องสาวเพียงคนเดียวของตน เวลานี้ได้น้องสาวกลับมาอีกครั้ง เขาย่อมมีความสุข พี่ดีใจที่เจ้ากับฝูหนิงเข้าใจกันได้เสียที ไม่อย่างนั้นเขาก็กลายเป็นคนขี้หงุดหงิด ไม่รู้ว่าจะโมโหอะไรตลอดเวลา บ้านเราจะได้กลับมาเป็นปกติเสียที ข้าไม่ได้หงุดหงิดตลอดเวลาเสียหน่อย เสียงดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าฝูหนิงที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก้าวออกมาจากห้องของเขา ภาพลักษณ์บัณฑิตที่ดูชาญฉลาดค่อยปรากฏขึ้น แตกต่างจากชายที่ดูโทรมเมื่อเช้าอย่างเทียบกันไม่ติด ทั้งครอบครัวจึงเริ่มลงมือกินอาหารด้วยกัน ระหว่างนั้นก็สอบถามเรื่องความเป็นไปของครอบครัว ฮูหยินผู้เฒ่าคอยเอาใจเจ้าซีซวน เหลนสาวคนใหม่ที่นางเพิ่งได้พบ แล้วฝ่ายนั้นก็ดันเป็นเด็กแบบที่ผู้ใหญ่จะนึกรักใคร่เอ็นดูเสียด้วย ไม่ว่าจะถามอะไร ก็พูดจาฉะฉานไปเสียหมด จนกระทั่งเจ้ามู่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนหน้านี้เขาเป็นหลานคนเดียวของสกุลเจ้า ที่ทุกคนต้องยอมเขา แต่การปรากฏตัวของลูกพี่ลูกน้องที่อายุน้อยกว่า แม้แต่ท่านย่าทวดที่ตามใจเขามากที่สุด ก็ยังแบ่งปันความรักของเขาไป เด็กหนุ่มเก็บความไม่พอใจเอาไว้ เพราะเกรงว่าจะทำให้ท่านพ่อไม่พอใจ หลังจากมื้ออาหาร พวกเขายังพูดคุยกันต่อ ด้วยเรื่องราวมากมายไม่รู้จบ ฉีตงไห่เองก็ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกับเจ้าอี้หาน พี่ชายคนโตของบ้าน กลายเป็นงานฉลองขนาดเล็ก ที่เต็มไปด้วยความสุข ทุกคนไม่ได้ออกไปทำงาน เอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้าน ฮูหยินผู้เฒ่าจับมือหลานสาวข้างหนึ่งเหลนสาวอีกข้าง พางเอ่ยด้วยความรัก เมื่อพวกเราขจัดปัญหาได้แล้วทำไมเจ้ากับอาส่วนไม่ย้ายมาอยู่กับพวกเราล่ะ เจ้าเหยาซินชะงักเล็กน้อย แต่ก็ปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ อาส่วนมีกิจการที่ต้องดูแลหลายอย่าง คงทิ้งมาไม่ได้ ยังจะต้องทำงานอะไรอีก แค่น้องสาวกับหลาน เงินเดือนของข้าก็คงพอจะเลี้ยงได้อยู่หรอก เจ้าฝูหนิงเอ่ย เขาเป็นชายโสดตัวคนเดียว เงินที่ได้รับจากการสอนทั้งหมด แทบไม่เคยได้ใช้ ดังนั้นเขาไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่สามารถดูแลน้องสาวกับหลานสาวได้ ทำไมยังต้องปล่อยให้ออกไปทำงานข้างนอกอีก นั่นสิ เจ้าฉงซานเอ่ยกับบุตรสาว อาส่วนยังเล็กจะให้ออกไปทำงานอีกทำไม ปิดกิจการที่นั่นเสีย แล้วมาอยู่ด้วยกัน ถ้าอยากทำงานจริงๆ ก็ไปช่วยงานที่ร้านของพี่สะใภ้เจ้าก็ได้ เมื่อได้ยินทุกคนหว่านล้อมเช่นนั้น ฉีตงไห่ก็หวั่นใจเล็กน้อย แต่เมื่อคิดถึงกิจการของเจ้าสีสวนแล้ว เขาก็เชื่อมั่นว่าการทิ้งทุกอย่างมาอาศัยอยู่ที่นี่จะไม่เกิดขึ้น อาส่วนทิ้งกิจการที่นู่นไม่ได้หรอกขอรับ นางยังมีลูกน้องอีกหลายชีวิตที่ต้องรับผิดชอบ เขาอดพูดแทนไม่ได้ เจ้ามู่ทำหน้าหยาม กิจการอะไรใหญ่โตหนักหนาถึงจะต้องมีลูกน้อง ไม่ใช่เพียงเจ้ามู่เท่านั้น แต่ทุกคนก็คิดเช่นกัน แม้รู้ว่าเจ้าสีสวนมีหัวการค้าแต่เล็กทว่าพวกเขาก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โต ถึงขนาดที่นางไม่สามารถละทิ้งได้ ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงสตรีกับเด็ก จะปล่อยให้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างเมืองเพียงสองคนได้อย่างไร เจ้าสีสวนยิ้มแห้งก่อนเอ่ย กิจการของข้ามีลูกน้องมากจริงๆเจ้าค่ะ ข้าไม่สามารถทิ้งพวกเขาได้ แล้วก็ยังไม่สามารถไว้ใจให้ใครดูแลแทนด้วย เจ้ามู่ได้ฟังก็หัวเราะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้พูดจาใหญ่โตเกินตัว เป็นแค่เด็ก10 ขวบเท่านั้นเอง มันจะขนาดไหนกันเชียว พูดจาเสียใหญ่โต ทั้งที่เจ้าก็อายุแค่นี้ เด็ก10 ขวบจะทำกิจการอะไรได้หนักนะ แม้ว่าวิธีการพูดของเจ้ามู่จะไม่ค่อยดี แต่คำถามของเขาก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดเช่นกัน เมื่อเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของลูกพี่ลูกน้องแล้ว เด็กหญิงก็ได้แต่ถอนหายใจ นางยิ้มเหยาะก่อนเอ่ย ครั้งอายุ9 ขวบ ข้าก่อตั้งกลุ่มขนส่ง ชื่อว่าจื่อเถิงหลัว ปัจจุบันมีลูกน้องอยู่30 ชีวิต ตอนอายุ9 ขวบ 7 เดือน ก่อตั้งสำนักขายข่าว นามว่าเซียนหรือหง ที่หาสกุลเจ้าพบก็เพราะคนของข้า เมื่ออายุ9 ขวบ 11 เดือน ก่อตั้งกลุ่มร้านขายอาหารข้างทาง ชื่อว่าจีฮาวา ปัจจุบันมีอยู่3 สาขา กระจายทั่วเมือง กำลังวางแผนว่าจะขยายกิจการมาเปิดที่นี่ พี่ชายสนใจมาเป็นตัวแทน ขายมันโถคาบสมบัติของข้าหรือไม่เล่า ฉีตงไห่รู้สึกสาแก่ใจ เพราะเจ้าเด็กเจ้ามู่นี่ทำให้เขาลำบากใจครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยคำถามที่ไร้สาระของเขา เมื่อได้เห็นสีหน้าตื่นตะลึงนั้น ก็ยิ่งต้องกล่าวเสริมไปอีก อาสวนเป็นเด็กฉลาด หัวการค้าดี ทั้งหมดที่นางทำก็เกิดจากตัวนางเอง นางไม่เคยมาขอร้องให้ข้าช่วยเลยด้วยซ้ำ อีกไม่นานนางคงรวยมากกว่าข้าแล้ว เดิมทีแม้ตกใจ แต่ทุกคนก็คิดว่ากิจการมากมายของเจ้าซีซวนต้องอาศัยความช่วยเหลือของนายท่านฉี แต่ฉีตงไห่ก็กล่าวดักทางไว้เสียก่อนแล้ว จนพวกเขาต้องมองหลานสาวที่แต่งตัวแบบเด็กชายคนนี้เสียใหม่ ในสมองเล็กๆนั่นควรมีความฉลาดที่มากกว่าเด็กทั่วไป เทียบกันแล้วเด็กคนนี้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แย่มาก แต่กลับสามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็งและชาญฉลาด นี่ต่างหากจึงเหมาะสมเป็นสายเลือดสกุลเจ้า ต่างกับ พร้อมใจกันหันไปมองที่เจ้ามู่ก่อนได้ยินเสียงถอนหายใจ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ